ครับ ท่านบุญญาสิทธิไข่ เชิญครับเอาเรื่องอะไรก่อนดี
ขอเรื่องท่านอาจารย์ที่ขอถามไว้ก่อนก็ได้เจ้าค่ะน้อมกราบท่านอาจารย์เจ้า
อ๋อสาธุแต่ต้องเข้าใจนะว่าเราไม่ใช่หมอดูนะ เราก็ตอบไปตามความเป็นจริงเฉยๆเนาะ เพราะเราไม่ใช่หมอดูที่จะมาดูนู่นดูนี่เนาะ
อ๋อแค่ถามถึงความ ว่ามัน จะมีอุปสรรคอะไรอย่างนี้ไหมแค่นั้นแหละค่ะหมายถึงว่า
สาธุเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ขอตอบตามความเป็นจริงว่าถ้าท่าน บุญธิดาพร้อมทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ไม่มีปัญหาอะไรเพราะ โดยบริเวณโดยรอบก็ไม่ได้เกิดผลปัญหาอะไรกับท่านในอนาคตด้วย นะครับเพื่อนบ้านก็ดีๆกันนะ ก็ท่านอาจารย์ท่านบุญธิดา ก็ สามารถที่จะดำเนินการได้นั่นแหละ นะถ้าทุกอย่างราบรื่นไปด้วยดีนะครับด้วย สภาวะทั้งหลายแหล่แล้วเขาก็จะเจริญผลออกขึ้นมาเองเนาะ ดังนั้นทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยขึ้นอยู่กับบุคคลนะไม่ได้อยู่ที่วัตถุ นะครับเพราะนั้นบุคคลต่างหากเป็นผู้ที่จะทำให้เจริญหรือเสื่อม นะครับ ส่วนเรื่องวัตถุไม่ได้พระองค์ไม่ได้ตัดเรื่องวัตถุไว้ นะครับเพราะนั้นเป็นเรื่องของบุคคลเรื่องทิศทางต่างๆก็ไม่เกี่ยว นะครับจะเป็นเรื่องของบุคคลในการประพฤติปฏิบัติศีลสมาธิปัญญาวิมุตติต่างหาก นะครับถ้าท่านพร้อมทุกสิ่งทุกอย่างแล้วเนี่ย สิ่งเหล่านั้นก็เป็นการเกื้อกูล ให้กับท่านเอง แต่ถ้าท่านไม่พร้อมทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะกลับย้อนกลับมา เพราะเป็นเรื่องของกรรมเก่า เห็นไหมครับเป็นเรื่องของกรรมเก่าเป็นเรื่องของวิบาก แต่ถ้าทุกสิ่งอย่างท่านพร้อม ในครอบครัวโอเคตกลงปรงใจก็ไปถ้าท่านเป็นหัวหน้าใหญ่ท่านก็สามารถจะคุมระบบได้ นะครับดังนั้นผู้เดินตามนะครับก็สามารถที่จะตามได้อย่างถูกต้อง นะเพราะฉะนั้นพอไปอยู่สถานที่ใหม่ บรรยากาศต่างๆเปลี่ยนไปจิตใจก็จะเปลี่ยนไปด้วย ในทางที่ดีขึ้นเพราะสิ่งแวดล้อม เพราะสิ่งได้พบได้เห็นในแต่ละวันในความสุขใจ ก็จะเปลี่ยนไป นะครับ บรรยากาศต่างๆก็จะทำให้ร่มรื่นเพิ่มขึ้นนะครับเพราะว่าสิ่งแวดล้อมที่ดีขึ้น อันนั้นก็จะเป็นเรื่องของวัตถุ นะครับก็จะเข้ามากระตุ้นติดเตือนสภาวะสัญญา ให้เขามีการปรับเปลี่ยนแปลงได้ในฐานะของปุถุชน นะครับแต่ถ้าในฐานะของภริยะแล้วที่ไหนก็จะเหมือนเหมือนกัน นะครับอันนี้ก็อยู่ที่ ท่าน ก็ดูเอาเนาะเราก็ขอพูดแค่นี้ดีกว่า
เจ้าค่ะน้อมกราบเจ้าค่ะท่านอาจารย์ขอบพระคุณท่านอาจารย์เจ้าค่ะ
สาธุ อันนี้ก็เชิญเรื่องของท่านบุญธิดาสิโภไคผู้เดินมรรคในระดับพระอนาคามีในวิชาของพระอนาคามีในส่วนของวิชาปฐมฌานนะในสภาวะ ภายในจิตของท่านเป็นยังไงบ้างครับเชิญเลยครับ
น้อมกราบขอโอกาสท่านอาจารย์เจ้าค่ะ อาการภายในจิตของข้าพเจ้ารอบของเมื่อคืนเจ้าค่ะ <coughs> ช่วงก่อนที่จะเริ่มนั่งค่ะ ก็ มีการดับผัสสะ เคลียร์พื้นที่ก่อนค่ะ ดับผัสสะระหว่างทำกิจกรรมอาบน้ำอะไรทำนองนี้ค่ะ <coughs> แล้วก็พอถึงเวลาก็ ทำตามเวลาก็เข้ามานั่ง เจริญมรรควิธีหนึ่งองค์ธรรมดับผัสสะสำรวมวิธีสำรวมอินทรีย์อย่างต่อเนื่องอยู่ที่ปลายจมูกเจ้าค่ะ ช่วงแรกๆข้าพเจ้าก็จะเร่งความเร็วให้เขาสำรวม อยู่ที่ปลายจมูกให้ได้อย่างรวดเร็วค่ะ ก็จะ ดับผัสสะหนึ่งองค์ธรรมอย่างต่อเนื่องค่ะ องค์นิวรณ์ห้า ที่มีอยู่ทั้งองค์กามฉันทานิวรณ์พยาบาทานิวรณ์ถีนมิทธานิวรณ์อุทธัจจกุจจนิวรณ์วิจิกิจฉานิวรณ์ค่ะ <coughs> ที่มีอยู่ก็ค่อยๆเบาบางแล้วก็สงบลงไปค่ะ ทีนี้ค่ะก็เกิดสภาวะธรรมทั้งหลายย่อมหลั่งไหลไปสู่ธรรมทั้งหลายธรรมทั้งหลายย่อมยังทำลายบริบูรณ์เกิดองค์วิตกวิจารเจ้าค่ะ องค์วิตกวิจารก็ เป็นเรื่องของเจโต สัมผัสระหว่างวันนะคะ ที่ผุดขึ้นมาค่ะ ก็ดับ แล้วก็ไม่ไปตามกับสิ่งที่แสดงขึ้นมาค่ะจะเดินมาวิธีหนึ่งองค์ธรรมอย่างต่อเนื่องก่อนค่ะแต่พอถึงช่วงนี้ค่ะ ก็มีกำลังมากยิ่งขึ้นแล้ว ก็อัญเชิญองค์ธรรมการเจริญมรรคองค์ที่สององค์ที่สามองค์ที่สี่ตามลำดับค่ะ เจริญมรรควิธีสี่องค์ธรรมอย่างต่อเนื่องค่ะ องค์วิตกวิจารก็สงบลงไปค่ะ ธรรมทั้งหลายย่อมหลั่งไหลไปสู่ธรรมทั้งหลายธรรมทั้งหลายย่อมยังธรรมหลายบริบูรณ์เกิดองค์มารผู้มีบาปเข้ามาดลจิตเข้ามาสิงกายผม ในรูปแบบ ขององค์ที่เขาเป็นองค์ตัณหาที่คอยกระซิบค่ะ ก็ก่อนที่เขาจะเกิดองค์ตัณหาที่คอยกระซิบข้าพเจ้าก็ เจริญมรรควิธีอยู่อย่างนี้ค่ะ อย่างต่อเนื่องสำรวมอินทรีย์อยู่อย่างต่อเนื่อง ก็เริ่มเกิดอาการเจ็บ เมื่อยที่ขาค่ะ แล้วก็มีอาการเจ็บแทงตามร่างกายค่ะ พอเกิดสภาวะนี้แล้วค่ะ ก็เกิดองค์ เวทนาที่เขาเจ็บเนี่ยค่ะแล้วเขาก็เกิดองค์ตัณหาที่คอยกระซิบ ทำให้เกิดความหงุดหงิดรำคาญใจค่ะ ข้าพเจ้าก็ไม่ไปเชื่อ ตั้งหน้าตั้งตาเจริญมรรควิธีสำรวมอินทรีย์อย่างต่อเนื่องค่ะ <coughs> พอองค์นี้ทำอะไรไม่ได้แล้วค่ะ เขาก็เปลี่ยนค่ะ เปลี่ยนสภาวะมาเป็นองค์ที่จิตตกภาวะองค์ที่ วูบหลับกลางอากาศค่ะ <coughs> น้อมกราบขอมาท่านอาจารย์เจ้าค่ะ แล้วก็ พอเขาวูบหลับก็ได้แค่ไม่กี่ทีค่ะข้าพเจ้าก็สำรวมอินทรีย์กลับเข้ามา มีการชาร์จกำลังให้เขา อยู่ ให้เขารวดเร็วยิ่งขึ้นให้เขาสำรวมอยู่ที่ปลายจมูก องค์ตัณหาที่คอยกระซิบเขาทำงานของเขาข้าพเจ้าก็มีความเพียรนั่งเจริญมรรควิธี เสียงธรรมอย่างต่อเนื่องโดยไม่แยแสกับอาการทั้งหลาย แล้วก็ เริ่มเกิดสภาวะที่เขา มีองค์ สุขอะค่ะเริ่มโล่งโปร่งขึ้นมาจากตอนแรกเขาก็ แน่นๆนั่งแล้วก็ไม่ค่อยสบายที่เขาอึดอัด ใจอย่างนี้ค่ะพอเขาก็เริ่มเกิดโรคองค์สุขภาพก็เฉยๆก็เจริญมรรควิธีเสียงธรรมอย่างต่อเนื่องค่ะ แล้วนาฬิกาก็ดังเจ้าค่ะน้อมกราบท่านอาจารย์เจ้าค่ะ
สาธุนะวันนี้ก็ถือว่าการเดินมรรคถ้าเทียบกับ ครั้งที่แล้วเนาะ อินทรีย์ก็จะ ตกลงมานิดนึง นะครับลงไปนิดนึงนะครับแต่ก็สามารถแก้ไขสถานการณ์ ช่วงสุดท้ายขึ้นมาได้ นะครับแต่โดยรวมก็จะ หย่อนลงไปนิดนึงนะครับเพราะว่ามี นิวรณ์5เข้ามานะครับจึงทำให้มูดหลับ ไปชั่ว ขณะนั้นแล้วก็กลับขึ้นมาใหม่ได้ นะครับก็แสดงว่าอินทรีย์ตกลงมานิดหนึ่ง นะครับ นั้นตรงนี้ก็แก้ไขใหม่อันนี้ก็น่าจะมาจากการวิตกกังวลเรื่องของการซื้อบ้าน นะครับก็ไม่เป็นไรนะครับก็ค่อยๆทำไป สิ่งเหล่านี้ ก็เป็นธรรมชาติของการติดตึกติดตามสองใจ การค้นคิดพิจารณาต่างๆก็ย่อมเกิดขึ้นแล้วไม่ได้ดับผัสสะเมื่อไม่ดับผัสสะก็คือไม่ทรงสภาวะปัจจุบัน เมื่อไม่ทรงสภาวะปัจจุบัน ก็จะทำให้ระบบต่างๆเคลื่อนได้ นะครับพระองค์ จะต้องการให้ทุกท่านอยู่ที่ปัจจุบัน ถ้าท่านไม่อยู่ปัจจุบันท่านก็จะ ขาดสภาวะของกายคตาสติขาดสภาวะของข้อปฏิบัติสายกลาง นะครับที่เป็นมัชฌิมา เมื่อไม่อยู่กับมัชฌิมาปุ๊บ ก็ต้องไปอดีตไปอดีตปุ๊บก็เสร็จมารผู้มีบาป เข้ามาโดนจิต เห็นไหมเข้ามาสิ่งไร้พรหมปรุงไปอนาคตก็เสร็จมารผู้มีบาปอีก เห็นไหมครับ ดังนั้นเข้ามาโดนจิตเข้ามาสิ่งกายพรหมก็จึงทำให้เกิดเรื่องราวต่างๆขึ้น นะครับพระองค์จึงให้ทุกท่านกลับเข้ามาอยู่ มัชฌิมาคือข้อปฏิบัติสายกลางก็คืออยู่กับปัจจุบันและปล่อยวางปัจจุบันไม่ยึดปัจจุบัน เพราะฉะนั้นการที่ทำอย่างนี้ได้ก็จะเกิดกายคตาสตินั่นแหละ นะครับจะทำให้สามารถที่จะผ่านพ้น วิบากต่างๆได้เพราะอยู่กับปัจจุบัน นะครับอะไรเข้ามาก็ดับอะไรเข้ามาก็ดับเพื่อจะอะไรเพื่อจะได้เข้าไปสู่ระบบสัมมัตตนิยามระบบความถูกต้องเข้าไปสู่ระบบสัพพิทภูมิภูมิแห่งสัตบุรุษ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะมีกำลังสูงเมื่อเข้าสู่ระบบแล้ว นะครับ ก็ตรงนี้ก็ฝึกต่อไปนะครับก็ไม่ต้องวิตกกังวลใดๆนะอะไรขึ้นมาก็ดับอะไรขึ้นมาก็ดับ นะครับ เอาละมีคำถามเพิ่มเติมไหม
ไม่มีคำถามเพิ่มเติมเจ้าค่ะก็ ใช่เจ้าค่ะก็มีกังวลเรื่องนี้แล้วก็เพราะว่ายังไม่เคยอยู่กับคุณพ่อเต็มตัว <laughs> ก็เลยไม่รู้ว่าจะมีปัญหาอะไรไหมเพราะว่าปกติก็อยู่เองชอบความสันโดษแต่ว่าด้วยความต้องเป็นลูกกตัญญูก็คิดว่า จะต้องเอาคุณพ่อมาอยู่ด้วยเพราะว่าที่บ้านพี่สาวเขาน่าจะมีปัญหากันเร็วๆนี้ด้วยเรื่องผิดศีลธรรมอะไรกันเดี๋ยวถ้าเขาทะเลาะกัน ขึ้นมาเดี๋ยวคุณพ่อก็จะลำบากแล้วก็แก่แล้วค่ะเจ็บข้อเข่าต้องเดินขึ้นชั้นสองเลยจำเป็นต้องหาบ้านที่มีชั้นหนึ่งให้ท่านอยู่ผมกราบท่านอาจารย์เจ้าค่ะ
ก็ถูกแล้วท่านก็ทำหน้าที่ลูกกตัญญูที่ดีแล้วเพราะนั้น สิ่งที่จะทำไปก็จะเกิดผลขึ้นมาภายหลังเองไม่เป็นไร นะครับ เพราะนั้นบุคคลที่อายุสูงขึ้นสูงขึ้น ก็จะสงบเสงี่ยมขึ้นมาเองนะครับช่วงแรกๆก็อาจจะว้าวุ่นวุ่นวะหน่อยเพราะว่าอะไรเพราะยังเข้ากันไม่ได้ลงกันไม่ได้ เนื่องจากต้องมาเจอหน้ากันตลอดนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะค่อยๆปรับไปนะก็ ทุกสิ่งอย่างก็จะค่อยปรับเปลี่ยนไปเองนั่นแหละ นะครับ ก็ใช้ หลักของความเมตตาความเกื้อกูลเท่านั้นเองนะครับ
น้อมกราบท่านอาจารย์เจ้าค่ะ
เอาแล้วนะมีคำถามเพิ่มเติมอีกไหม
ไม่มีแล้วเจ้าค่ะน้อมกราบแทบเท้าท่านอาจารย์ที่เมตตาเจ้าค่ะน้อมกราบอนุโมทนาสาธุเจ้าค่ะ
อนุโมทนาสาธุครับท่านบุญธิดาศิริโภไคยผู้เดินมรรคในระดับวิชาพระอนาคามีในส่วนของวิชาปฐมฌาน เพียงแค่นี้ก่อนนะครับสาธุ
ค่ะน้อมกราบแทบเท้าท่านอาจารย์เจ้าค่ะน้อมกราบอนุโมทนาสาธุน้อมกราบสวัสดีเจ้าค่ะ
ครับสาธุครับสวัสดีครับ